ช้าแล้วช้าแล้วครับผมเล็งแล้วก็อืมโดนไปหมื่นหกครับผม โอเคครับผมเรามาลองดู gameplay ของหนวดขาวที่เพิ่งอัพ patch มาใหม่ผมได้ buff แบบสดๆร้อนๆเลยผมวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมานี้เองนะฮะก็อันนี้ไม่ใช่ ไอ ดี ผมนะผมเป็นอขอคุณอโรมาผมเขาส่งคลิปมาให้นะเดี๋ยวผมจะพากนะผมอันนี้ผมไม่ได้เล่นเองนะเป็นคุณอโรมาเล่นนะผมส่วนเหรียญที่คุณอโรมาใส่เป็นสองบิ๊กมัมนะผมแล้วก็มีลอวานโนมาหนึ่งนะผมส่วนออฟเหรียญนี่พอใช้ได้เลยนะผมมีบวกพลังโจมตีมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย เลยนะแล้วก็มี defense มาด้วยเจ็ดร้อยนั่นเองนะผมโอเคถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมโอเคผมมาดูเกมแรกดีกว่าผมเป็นด่านมารินฟอร์ดนั่นเองนะผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะผมไม่ได้เล่นเองนะผมผมพากนะผม โอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าคุณอโรมาเนี่ยมี skill play หนวดขาวแบบเทพขนาดไหนผมผมว่าเทพเอาเรื่องอยู่แหละโอ้โหแต่ว่าตอนนี้น่าจะตึงเอาเรื่องอยู่นะผมว่าฝั่งนู้นมีสีแดงเยอะมากเลยแล้วก็โบ้ไฟอีกต่างหากนะที่เพิ่ง buff มาเหมือนกันนะฮะ สีแดงเยอะแบบนี้หนวดขาวจะเป็นอะไรหรือเปล่านะผมเรามาลองดูกันดีกว่าครับผม มาผมทีมคุณอโรมาเหมือนจะมีแรลลี่หนุ่มนะมีโบไฟด้วยอ่าแล้วก็มีไคโดนะผม โอเคมาดูฝั่งนู้นนะผมมีอ๋อโอเด้งโบไฟอ่าแล้วก็มีอ่าเอ่อโรเจอร์โอเคครับแล้วก็มีโซโลเดสนะผม สีแดงสองตัวนะผมแล้วก็มีอ่าคุณอโรมาเนี่ยมีสีฟ้าสองตัวผมโอเคเลยเนี่ยทีมคุณอโรมามีสายวิ่งสายโล่พร้อมนะผมพร้อมลุยนะ โอเคมีสายหมัดคู่กับโบไฟนะผมโอเคมาดูเลยว่าผมเกมเริ่มแล้วฮะ เปิดมาคุณอโรมาจะไปที่ไหนนะผมเหมือนจะไปธงซ้ายนะผมธง บี นั่นเองนะฮะแต่ว่าแรลลี่ทีมเรานี่เหมือนจะอ่าไปชิงธงกลางแล้วนะผม สวยสวยอยู่สวยอยู่ครับผมคุณอโรมาดึงธงเรียบร้อยแล้วฮะ จังหวะนี้จะใช้ skill เลยไหมใช้แล้วนะผมชาร์จแล้วจะโดนโดนโอเด้งไหมโอ้ยโดนด้วยครับผม อู้จังหวะเป๊ะมากเลยฮะสวยแล้วก็ฟาดไปหนึ่งทีฮะโดนใครไหมเมื่อกี้ เอ้า <laughs> โดนเมื่อกี้เหมือนเอ่อ skill โดนเอ่อโรเจอร์อยู่นะแต่ว่า <laughs> คุณอโรมาโดน skill ของโซโลเดสนะผมมันเป็นหมัดแดงอยู่แล้วนะผมมันก็น่าจะแรง <laughs> โดนทีเดียวตายเลยเมื่อกี้ โอเคเอาใหม่เอาใหม่ครับผมเอาใหม่ นี่เหมือนเขาจะเล่นแค่แบบหนวดขาวนะผมเพราะว่าแบบโชว์ skill เงี้ยหนวดขาวเพิ่ง buff มาทั้งทีนะฮะ โอเคฝั่งนู้นมีเซนโงคุด้วยนะเซนโงคุก็เพิ่ง buff มาหรือเปล่านะผมเดี๋ยวเผื่อผมจะทำคลิปเซนโงคุอีกนะผมโอ้โห โอเคตรงกลางตรงกลางเดือดขนาดนี้คุณอโรมาชาร์จแล้วชาร์จแล้วปล่อยแล้วอู้ my god โดนไปสองตัวเฮ้ยสวย สวยมากครับผมโอ้โห เอาเรื่องเนี่ยคุณอโรมานี่เอาเรื่องนะเนี่ย โดนไปสองตัวสวยมากครับเมื่อกี้จังหวะแบบดีมากเลยฮะผมต้องชมเลยครับผม แบบเพื่อนยึกยักยึกยักอยู่คุณอโรมาชาร์จแล้วทีเดียวเรียบร้อยผมแตกไปสองนะฮะ โอเคมันมาใหม่แล้วผมสามตัวฝั่งนู้นโอ้โหหนวดขาวเราจัดการโอเด้งไปแล้วผม โอเคนี่อาคายดูเนี่ยน่ากลัวสุดแล้วสำหรับหนวดขาวนะครับผม จังหวะนี้เหมือนชวนโรมาจะไปเอาโรเจอร์แล้วดอทมาไม่ได้นะผมมันดอทยากอยู่นะไอ้คาบุสลีเนี่ย ไม่เป็นไรผมไม่เป็นไรทีมเรานำอยู่นะผมสี่หนึ่งเลยนะ โอเคเหมือนสถานการณ์ตอนนี้น่าจะโอเคอยู่นะแต่ว่า <laughs> ไคโดแตกไปแล้วผมโบไฟก็แตกไปแล้วนะผมธงกลางก็กำลังจะโดนยึดนะเนี่ย สวยแล้วผมธงขวาก็กำลังจะโดนยึดเหมือนกันนะคุณอโรมามาแล้วผมเดินมายังไงฮะยังไงฮะแต่ธงกลางยังไม่โดนนะผมเพราะว่ามีอ่าไคโดนะผมเติมบูธธงเพิ่มเกียรติธงมาผมทำให้มันดึงธงช้าช้ากว่าเดิมนะฮะคุณอโรมาชาร์จแล้วผมเซนโงคุไม่หลบอุ้ยเหมือนจะ dodge ผม perfect dodge สองตัวเลยนะแล้วคุณอโรมาตีไป ได้มาตัวหนึ่งเป็นเซนโงคุนะผม โรเจอร์ไม่ตายนะผมเหมือนจะฝั่งนู้นติด boost หรือเปล่านะเออน่าจะยังไม่ติดนะผมแต่โรเจอร์ไม่ตายนะโดนแบบแบบเกือบครึ่งหลอดนะผม โอเคตอนนี้สามสองอยู่นะผมทีมคุณอโรมาก็แบบไล่เก็บไปทีละตัวแล้วนะผมถือว่าโอเคเลยนะ จังหวะนี้พอได้อยู่ในเวลาเหลืออีกสามสิบวินั่นเองนะผม อุ้ยโอเด้งโอเด้งฮะยังไงครับคุณอโรมายังไงครับโอเคโอเด้งไม่ดึงแล้วผมโดนโบไฟไปนะฮะชาร์จแล้วครับชาร์จอย่างนี้เอาใครก่อนเอาโซโลก่อนว่ะโดนไปหมื่นสองครับผมอุ้ยแตกฮะ จังหวะนี้เอาสวยดิโรเจอร์ dodge มาแบบอย่างนี้เรียบร้อยเลยผมเสร็จเลยฮะ มียามาโตะด้วยสิบวิสุดท้ายโอ้ยยังไงโอเด้งโอเด้งยังไงอืมโอเด้งไม่ดึงธงครับผมยามาโตะก็ยังวุ่นกับไคโดอยู่นะผมก็จบเกมไปใช่ไหมเรียบร้อยผมสามสองโอ้โหสุดยอดเลยฮะมีจังหวะสวยๆให้เห็นเยอะมากเลยผมคุณอโรมาสุดยอดเลยผมเดี๋ยวไปดูเกมต่อไปกันดีกว่าผมว่าจะเป็นยังไงนะมาดูเกมต่อไปนะผมมาเป็นด่านเดดโลซ่านั่นเองนะผมโอ้ด่านนี้นี่น่าจะสวรรค์ของหนวดขาวอยู่นะมันมันแคบอ่ะผมว่าน่าจะโอเคโอ้แต่ว่าโอ้โห อันนี้อะไรกันเนี่ย โอ้สีแดงก็มีสีฟ้าเหลือมาตัวหนึ่งอะ มีสีฟ้าเหลือมาตัวเดียวเองนะผมที่เหลือสีแดงหมดเลยอาคาสามตัวเนี่ยแถมยังมีมีควีนมาด้วยนะผมโอเคขอย้ำนะนี่ rank เอส เอส นะครับเนี่ยไม่ใช่ rank S แต่อย่างใดเลยนะผม rank เอส เอส นะฮะ ก็ต้องภาวนานะผมให้แบบผ่านไปได้ด้วยดีนะผมทีมคุณอโรมามีหนวดขาวมาด้วยเหมือนกันนะฮะ โอเคโหฝั่งโน้นอืมก็อดอูซบด้วยนะผมโอ้เหรียญสีซะด้วยนะโหดเอาเรื่องเลย ภาวนาให้ชนะนะผมแต่เหมือนจะไม่มีสายวิ่งเลยนะผมสำหรับทีมคุณอโรมานะฮะฝั่งนู้นมีวิ่งมาตัวหนึ่งนะผมเป็นคอสอูซบนั่นเองนะผม โอเคเกมเริ่มมาแล้วนะผมคุณอโรมายังไงฮะเหมือนจะไปธงกลางหรือเปล่านะผมโดดขาวจะชาร์จเลยไหมจังหวะนี้ฮะ อาคายนุมาสองตัวอย่างนี้ครับผม ยังไงยังไงหาจังหวะอยู่ฮะจังหวะนี้ ช้าแล้วช้าแล้วครับผมเล็งแล้วก็อืมโดนไปหมื่นหกครับผม ยังไงฮะมีฟาดไหมฟาดเลยไหมอือแตกไปตัวหนึ่งนั่นเองนะผมโอ้แต่โดนเออเหมือนจะโดนก๊อตอูซบนะผมยิงมานะฮะแต่เมื่อกี้สวยอยู่นะผมโดนไปสองตัวแล้วผมอาคาหลบไม่พ้นนะผม perfect dodge ไม่โดนนั่นเองนะ สวยสวยอยู่เก็บไปตัวหนึ่งนะผมก็ใช้ได้อยู่นะฮะ โอเคทีมนู้ทีมทีมเรานี่ดึงธงขวามาแล้วนะผม แต่ธงกลางเสียให้ฝั่งนู้นนะ ยังไงฮะรอเหมือนจะรอจังหวะกันอยู่นะผม โอเคแต่โหอยู่ตรงกลางกันเยอะมากเลยฮะคุณอโรมาชาร์จไปแล้วจะโดนใครไหมอืมโดนอยู่นะผมระยะไกลนู่นเลยนะ จะโดนแวบๆหรือเปล่าแล้วก็ฟาดไปหนึ่งทีโอ้โห perfect dodge กันได้นะผม โอ้แต่ว่าควีนควีนโดดแล้วฮะยังไงยังไงคุณอโรมาหลบได้ไหมหลบได้ไหมอุ้ยโดนไปหมื่นสองครับผม โอ้เลือดเหลือเจ็ดร้อยนะฮะ โหแต่ก๊อตอูซบ ยิงเอายิงเอาครับผมจังหวะนี้ยังไง ยังไงฮะคุณอโรมามาแล้วอือก๊อตอูซบไม่มีมันตาแล้วผมแล้วอือเก็บไปอีกตัวหนึ่งนะผม สุดยอดสุดยอดเก็บไปสองตัวจังหวะเป๊ะมากเลยครับผม ยังไงก็ฟาดไปฮะฟาดควีนไปฮะควีนไปไหนแล้วโอ้ควีนโดดแล้วสวยแล้วผมอย่างนี้ หลบมาหลบมาชาร์จแล้วผมชาร์จแล้วชาร์จแล้วปล่อยโอ้แต่ไม่โดนนะผมว่า skill ไอไอหม่งโล่ของควีนเนี่ยมันก็นานอยู่นะผมมันกัดจังหวะไม่ถูกนั่นเองนะผม อีกอย่าง skill ชาร์จของหนวดขาวนั่นจะแบบตันพอดีนะผม เสียดายนะเสียดายโอ้โหไม่เป็นไรครับตอนนี้สามสองอยู่นั่นเองนะผมรอลุ้นอ่าให้คุณโรมารอรอเกิดอยู่นะผมจังหวะนี้แต่ฝั่งนู้นสีแดงสี่ตัวเลยนะผม โอเคครับเอาตายไปหนึ่งตัวแล้วนะฮะ ยังไงฮะไคโดคุมธงกลางได้โอเคเลยผมแต่โอ้ไคโดเก็บไปสามนะจังหวะนี้ อุ้ยโดนควีนเฉยแล้วคุณโรมาสวยครับผม ถือว่าชาร์จสวยเลยครับเมื่อกี้ ยังไงจังหวะนี้จะมีคนไปยึดธงซ้ายหรือเปล่านะผม ก๊อตอูซบฝั่งนู้นมาแล้วนะฮะ ยังไงครับยังไงครับ มันเริ่มมากันแล้วนะผมโอ้คุณคุณโรมาไปช่วยโรเจอร์นะผมแต่ว่าฝั่งนู้นก็มากันสองตัวนะคุณโรมาหลบมาสร้างจังหวะก่อนนะครับผม จังหวะนี้โอ้โหเซนโงคุ skill มาอย่างนี้ perfect dodge แล้วฟาดไปสวยมากครับจังหวะนี้สุดยอดนะสุดยอด perfect dodge สวยพอดีเลยเมื่อกี้ แล้วก็ฟาดไปนะผมอันนี้มาป่วนก๊อตอุซบนะผมจังหวะนี้หลบมาก่อน skill charge เต็มแล้วนะ รอจังหวะเท่านั้นนะผมหลบอาคาอินุมาก่อนนะครับผม โอ้แต่ก๊อตอุซบป่วนอยู่นะผมยิงป่วนอยู่เลยนะ มาฝั่งนี้แต่เมื่อไหร่วะเนี่ย เออคุณโรมาชาร์จไปฮะ ก๊อตอุซบติดสั่นนะผม ยังไงยังไงหนวดขาวทีมเรามาจัดการไหมอืมยังมีอมตะอยู่นะฮะ จังหวะนี้คุณไคโดฝั่งเรานี่เหมือนจะคุมธงกลางเอาอยู่เลยนะผมเหมือนจะชนะอยู่เนี่ย เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องแล้วก็ฟาดไปอือนึกว่าจะมีของแถมนะผม โอเคครับผมจบไปผมชนะอีกแล้วนะผมโอเคครับก็ประมาณนี้ผมสำหรับหนวดขาวนะขอบคุณคุณอโรมามากเลยผมที่ส่ง gameplay นี้มาให้นะ ก็ถ้าใครมีความเห็นยังไงหรือว่าอยากจะให้ทำตัวอะไรต่อไปเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ